จีนสร้างสถิติใหม่อีกครั้งในการสร้างเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยล่าสุดมีการทดลองวิ่งรถไฟความเร็วสูงสายใหม่ในมณฑลกวางตุ้ง เส้นทางรถไฟความเร็วสูงซัวเถา-ซ่านเหว่ยมีความยาวรวมกว่า 160 กิโลเมตร รถไฟสามารถวิ่งได้ด้วยความเร็วสูงสุด 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีสถานีทั้งหมด 7 สถานี วิ่งผ่านเมืองซัวเถา เจียงหยาง และซ่านเหว่ย มณฑลกวางตุ้ง ล่าสุดการก่อสร้างเส้นทางรถไฟระหว่างสถานีรถไฟซัวเถาใต้กับสถานีรถไฟซ่านเหว่ยเสร็จสมบูรณ์แล้ว มีความยาวรวมกว่า 140 กิโลเมตร ยังเหลือการก่อสร้างเส้นทางจากสถานีซัวเถาไปสถานีซัวเถาใต้ที่ยังดำเนินการอยู่ China State Railway Group ระบุว่าจนถึงสิ้นปี 2022 จีนมีเส้นทางรถไฟที่ให้บริการแล้วความยาวรวม 155,000 กิโลเมตร เป็นเส้นทางรถไฟความเร็วสูง 42,000 กิโลเมตร